แฟนบอลทีมชาติไทยในนามกลุ่มคนรักบอลไทยรวมตัวกันบริเวณลานด้านหน้าอาคารมาลีนนท์ถนนพระรามที่สี่เพื่อแสดงพลังขับไล่ให้นายวรวีมะกุดีลาออกจากตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมกับยื่นหนังสือผ่านสื่อมวลชนเรียกร้องให้มีการปรับปรุงระบบบริหารงานภายในสมาคมให้มีคุณภาพโปร่งใสตรวจสอบได้เพื่อเรียกคืนความศรัทธาให้กลับคืนมาสู่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยอีกครั้ง
ข้อที่หนึ่งนะครับอยากให้นายกนะครับสมาคมฟุตบอลไทยลาออกนะครับคุณวรวีมะกุดีนะครับข้อที่สองคืออยากเห็นการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปการโครงสร้างนะครับการเลือกตั้งทั้งระบบของสมาชิกที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับผู้มีส่วนสิทธิ์ในการออกเสียงนะครับให้มีการเปลี่ยนแปลงข้อที่สามเรื่องของการการบริหารงานนะครับคือเราต้องการให้มีท่านวางนโยบายให้ชัดเจนเรื่องโครงสร้างของยุวชนเยาวชนนักฟุตบอลนะครับทีมชาติไทยทั้งชายทั้งหญิงนะครับตลอดการพัฒนาวงการบอลไทยเรื่องของลีกไทยนะครับอย่างเป็นระบบนะครับทั้งแผนงานระยะสั้นหนึ่งปีระยะยาวห้าปีระยะกลางสามปีนะครับข้อสุดท้ายคือว่าเราอยากให้ท่านเนี่ยนะครับมีการบริหารงานที่ที่โปร่งใสสามารถตรวจสอบได้เรื่องของบัญชีงบดุลต่างๆพวกนี้นะครับเพื่อเปิดเผยเปิดเผยแพร่ต่อสาธารณะนะครับนั่นคือเหตุผลของพวกเรา
ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาภายใต้การบริหารงานของนายวรวีมะกุดีและสมาคมฟุตบอลสามารถสร้างสถิติใหม่ที่น่าผิดหวังให้กับแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยหลายครั้งนะครับอย่างเช่นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติเวียดนามในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพครั้งแรกในรอบ สี่สิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทีมชาติไทยชุด ยี่สิบสาม ปีตกรอบแรกการแข่งขันซีเกมเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบหก ปีและล่าสุด เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตกรอบแรกการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพที่ประเทศอินโดนีเซียโดยไม่สามารถชนะทีมใดได้เลยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
แบบว่า คือยอมรับตรงว่าแบบตกต่ำมากค่ะเพราะว่าสามปีแบบไทยแบบไม่เคยชนะใครเลยอะค่ะแล้วแบบขนาดเคยพลาดในอาเซียนด้วยกันเองอย่างเงี้ยก็แบบไม่ชนะ
ก็ขอร้องอะครับ ก็ขอขอร้องให้ ท่านพิจารณาตัวเองสักทีหนึ่งครับเพื่อประเทศชาติเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อความสุขของคนไทยอะครับ เพื่อความสุขของแฟนบอลทุกๆคนนะครับอยากให้ทุกคนได้มีความสุขในชัยชนะที่แบบ เราได้เฮกันยิ้มกัน ยิงเข้าบอลยิงเข้าไปดูบอลกันทั้งที่รู้จักกันไม่รู้จักกันหันหน้าเข้ามากอดกันเพื่อดีใจในชัยชนะของทีมชาติไทยไม่ใช่มานั่งดูบอลแล้วแบบอยากจะร้องไห้แบบนี้ครับ
แฟนบอลทีมชาติไทยในนามกลุ่มคนรักบอลไทยนะครับนัดรวมตัวกันอีกครั้งเพื่อกดดันให้นายกสมาคมลาออกจากตำแหน่งในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้เวลา สิบนาฬิกาที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สนามศุภชลาศัยโดยย้ำว่าหากในวันนั้นนายกสมาคมพร้อมพบกับแฟนบอลก็ยินดีที่จะพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกัน ขณะที่นายวรวียืนยันผ่านสื่อมวลชนนะครับว่าจะยังไม่ลาออกจากตำแหน่งแต่จะรับผิดชอบความล้มเหลวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยด้วยการแก้ไขปรับปรุงจุดบกพร่องในครั้งต่อไปพร้อมกับเรียกร้องแฟนบอลให้โอกาสนักเตะทีมชาติไทย